คอค่ะ
โอเค
ได้แล้วเหรอ
ยัง หอมไหมหอมไหม
ยังอะไรอ่ะ ใครวะ อันเนี้ย ขอจับ
จับอะไร
จับมือจับข้อมือ ไหนมือ อืม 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 อยากแบบมั่นใจอะอยากจับมือน้องก็เลยแบบจับมือแล้วก็จับเล็บปุ๊บเล็บแบบยาวทำเล็บมาใช่แน่ๆแน่ๆหรอ
ใช่หรือเปล่า
เอาอีกรอบไหม
ไม่เอาเน่เน่
โอเคอ่ะลองลืมตาดู ถูก
ถูกต้อง
เดาถูกทุกคนเลยนะ
ตอบเลยค่ะว่าเป็นเนเน่แล้วก็ถูกจริงๆ